พระเยซูล้างเท้าศิษย์ เวลาที่พระเยซูสอนลูกศิษย์ว่าพวกเขาจะต้องเป็นผู้รับใช้ พระองค์ก็ทรงทำให้ดูด้วย พระองค์ทรงถามพวกศิษย์ว่า ระหว่างเจ้าของงานเลี้ยงกับเด็กบริการอาหาร ใครสำคัญกว่ากัน พวกเขาตอบว่าก็ต้องเป็นเจ้าของงานเลี้ยงสิ พระองค์ตรัสว่าเราเองคือเจ้าของงานเลี้ยงนั้น แต่เรายอมเป็นคนรับใช้ของพวกเจ้าด้วย พระองค์ทรงลุกขึ้นถอดเสื้อคลุมออก เอาผ้าคาดเอวแล้วหยิบอ่างใส่น้ำมา ทรงก้มลงล้างเท้าให้ลูกศิษย์แต่ละคน และเอาผ้าคาดเอวเช็ดให้แห้ง เปโตรคิดว่าพระเยซูไม่ควรจะทำเช่นนั้น จึงพูดว่า อาจารย์ ข้าไม่ต้องการให้ท่านล้างเท้าให้ พระเยซูทรงตอบว่า ถ้าเราไม่ได้ล้างเท้าให้เจ้า เจ้าก็ไม่ใช่ศิษย์ของเราอย่างแท้จริง เปโตรจึงตอบว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าจะยอมให้ท่านล้างหมดทั้งตัวเลย ไม่จำเป็นหรอก เปโตร ถ้าเราล้างเท้าของเจ้าแล้ว เจ้าก็สะอาดทั้งตัว แต่บางคนในห้องนี้ไม่สะอาด พระองค์ตรัสเช่นนั้น เพราะทรงทราบว่ามีศิษย์คนหนึ่งที่จะไปบอกศัตรูให้มาจับพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าทุกคนแล้วก็ทรงสวมเสื้อคลุม แล้วนั่งลงกับเขา พวกเจ้าเข้าใจสิ่งที่เราทำหรือไม่ พวกเจ้ามักจะเรียกเราว่าอาจารย์เจ้าข้า หรือพระองค์เจ้าข้า ทั้งสองชื่อก็เป็นชื่อที่ดี แต่ถ้าอาจารย์ของเจ้ายังยอมล้างเท้าให้เจ้า จะเป็นการสำคัญสักเพียงใดที่เจ้าจะล้างเท้าให้กันและกันด้วย เราได้ทำให้เจ้าดูเป็นตัวอย่างแล้ว จงทำตามเถิด